ตอนนี้พบกับคู่พรีเซนเตอร์คู่ขวัญณเดชน์และน้องญาญา
Summer นี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่า
มองท้องฟ้าทะเลกับเลให้มันสุขใจ อยากได้ต้องทำยังไง
ตบมือเลยตบมือ
อร่อยจนทนไม่ไหวห้ามใจไม่ได้สักที Summer ดีๆอย่างนี้มีเลย
อร่อยเกินห้ามใจ Summer นี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่า
มองท้องฟ้าทะเลกับเลให้มันสุขใจ อยากได้ต้องทำยังไง
ร้อยร้อยเลย ร้อยร้อยเลย
อร่อยจนทนไม่ไหวห้ามใจไม่ได้สักที
ร้อยร้อยเลย ร้อยร้อยเลย
Summer ดีๆอย่างนี้มีเลย
อร่อยเกินห้ามใจ
โอ้โห
โอ้โห
กรี๊ดพอกันหรือยัง
พอหรือยังดังอีกดังอีก
กรี๊ดพอกันหรือยัง
กรี๊ดอีกมาแล้วกรี๊ดมาเสียงมาเสียงมา
ขอบคุณครับ
โอ้โห
เอาละครับและนี่ก็คือ Lay's Summer แบบ original นะครับจากณเดชน์และน้องญาญานะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีณเดชน์สวัสดีญาญาด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีญาญาด้วย
ก็เรียกได้ว่ามาหนุ่มหล่อสาวสวยแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ใหม่ล่าสุดจากเลย์ด้วยนะฮะ
สุดยอด
นะครับผมแม่
มีมิวสิกวิดีโอตัวใหม่ด้วย
เห็นหรือยังครับ เห็นกันหรือยังฮะ เห็นแล้วนะครับผม
ชอบไหมคะ
นะครับผมเอาล่ะวันนี้นะฮะที่ว่าน้องณเดชน์กับน้องญาญ่านะครับ
ครับ
ได้มานะเปิดตัวกับพรีเซนเตอร์ทะเล Summer Beach นะครับผม
โอ้น่ารักมากเลยทีเดียว
มีท่าเต้นด้วยนะฮะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะมีน้องๆมาเต้นประกบกับณเดชน์ญาญ่ายอมแพ้น้องๆที่ชลบุรีกันไหมฮะ
ไม่ยอมไม่แน่ครับผมไม่ยอมไม่แน่เพราะว่าจริงๆเนี่ยในโฆษณาเราก็เต้นที่ทะเลอยู่แล้ว
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้บรรยากาศได้แน่นอนนะฮะเพราะว่าเราพามาถึงริมทะเลเหมือน MV เลยทีเดียวเชียว
อันนี้มอบให้กับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมาก
คุณป้าทั้งสองนะฮะคุณป้าเสื้อเขียวคุณป้าเสื้อชมพูนะขอบคุณครับ
นี่แฟนคลับตามไปทุกที่เลยนะฮะ
ขออนุญาตวาง
ใช่
สุดยอดนะครับผม
แม่กระเด็นมาทางนี้บ้างก็ได้
นะครับผม
โอ้น่ารักรักแม่รักแม่
ใช่
ก็เดี๋ยวให้ทีมงานดูแลของแม่เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามานะฮะถามถึงความรู้สึกของพรีเซนเตอร์ทั้งคู่ก่อน
ครับ
นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวแคมเปญเกี่ยวกับเลย์ Summer นะฮะถามถึงน้องณเดชน์ก่อนนะครับ เป็นไงมาไงถึงได้มาถ่ายทำโฆษณาชุดนี้ครับ
สำหรับซัมเมอร์นี้มีเลย์อร่อยกันห้ามใจในแคมเปญนี้ต้องบอกว่าเป็นแคมเปญที่ต้อนรับซัมเมอร์อย่างแท้จริงเลยเพราะว่าต้องการให้เห็นความสนุกนะฮะความสนุกที่ ลืมความร้อนไปเลย ความสนุกไปกับความอร่อยที่ลืมความร้อนไปเลย
แล้วแบบหลากรสชาติ น้องณเดชน์ชอบอะไรบ้างครับ
จริง ๆ ชอบทุกรสแหละครับผมแต่ถ้าประทับใจที่สุดก็คือรส original กับรสสาหร่าย
Original กับสาหร่าย
และน้องญาญ่าอะไร
ญาญ่าล่ะ
ญาญ่ามันก็บอกหุยแย่งฉันชอบไปแล้วอะ
แย่งของหนูหนูเป็นคนที่ชอบทานเลรสสาหร่าย
อ๋อเลรสสาหร่าย
แต่จริงๆทุกอันก็อร่อยนะคะ
แล้ววันนี้น้องญาญ่าก็ได้อีกหนึ่งรสชาติที่แบบเพิ่ม dipping sauce ไปด้วย
มันอร่อยมากเลยค่ะเมื่อกี้นี้
เฮ้ยผมชอบท่าอร่อยของญาญ่ามันอร่อยมากเลยนะคะ
ผู้บริหารเห็นต้องทำรสนี้ออกมาแล้วล่ะ
ลักษณะคล้ายแบบเหมือนเคยเรียนโขนมาก่อน
ตรงนี้ปรังตรังตรังอร่อยมาก
มันอร่อยมากเลยค่ะ
นั่นคือ
เลรสช็อกโกแลต dip dip อะค่ะ
น้องณเดชน์ได้ทานยังครับ
ทานไปทั้งสี่รสเลยครับ
ทานทั้งสี่รสเลย
รสลาบรสมีเนื้อใช่ไหม
มีเนื้อด้วย
มี pomodoro วาซาบิ
วาซาบิแล้วก็มีช็อกโกแลตด้วย
โอ้โห
อันนี้สี่รสใหม่เมื่อกี้ณเดชน์พูดพวกเธอจำได้ไหมมีรสอะไรบ้าง ลาบถูกต้อง เนื้อ
beef pomodoro
ถูกต้อง
สาม
วาซาบิ
สุดท้ายช็อกโกแลต
beef รู้ไหมครับ beef คอมมาโดนี่หามาจากอินโดนีเซียนะครับ
จริงเหรอฮะ
จริงเหรอ
เขาต้องไปแล่เนื้อโอ้ที่วิ่ง
อ๋ออันนั้นมันกันคอมมานโด
อะไรฮะไม่ใช่เหรอ
อันนั้น
ไม่ใช่
โคโมโด
คอมมานโดคนละตัวกันครับผม
แต่ถ้ามังกรคอมมานโดคือพวกมังกรที่ชาร์จอะไรเงี้ยครับผม
นะครับก็คือคอมมานโด
คอมมานโด
ครับผมเป็นโรยสลิงลงมาจะบ้าเหรอแต่ยังไงแล้วเนี่ยพี่ชาวเชื่อได้เลยว่าในอนาคตน่าจะมีเลรสช็อกโกแลตออกมา
ใช่
นะครับเหมือนเมืองนอกที่เขาทำมีช็อกโกแลตเคลือบอยู่ด้านนอก
แต่ผมว่านะเลรสอะไรก็อร่อย ถ้าได้ดูณเดชน์กับญาญ่าเต้นจริงไหมครับ
ใช่ไหมเอาล่ะมาถึงทะเลแบบนี้อากาศร้อนๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ทั้งสองดีกว่าว่าพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยมีวิธีคลายร้อนยังไงบ้าง
ใช่
เริ่มที่น้องญาญ่าก่อนปกติแล้วถ้าหน้าร้อนเนี่ยญาญ่าจะคลายร้อนแบบไหนครับ
ก็ต้องมาทะเลสิคะ
มาทะเล
แน่นอน
นะครับผม
เห็นญาญ่าบอกเด็กๆก็อยู่ชลบุรีด้วย
ใช่ค่ะอยู่พัทยาค่ะเพราะฉะนั้นก็ติดกับทะเลอยู่แล้ว
นะเพราะฉะนั้นเราก็จะใกล้ชิดทะเลเป็นปกติอยู่แล้ว
ก็ถ้ารู้สึกว่าโอ๊ยร้อนจังเลยไม่ไหวก็ตึ้ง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 ตุ๋มเข้าไปนะ
แล้ว
อะไรฮะ
แล้ว
ลงบ่อปลาคาร์ฟเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ลงทะเล
ลงทะเล
ใช่
แล้วถ้าพี่เป็นญาญ่านะ พี่จะใส่ทูพีซสีเหลืองเลย แล้วก็แบบมีเรแล้วแบบวิ่งลง
ตุ๋ม
ใช่
เลยังไม่ต้องแกะนะแกะเดี๋ยวน้ำเข้า
ใช่แกะเดี๋ยวน้ำเข้าลงบ่อปลาคาร์ฟครับผมอ่ะแล้วแบลลี่ล่ะแบลลี่มีวิธีการคลายร้อนยังไงครับ
ไปที่ไหนไม่ได้นอกจากทะเลครับผม
ทะเลเหมือนกัน
ทะเลด้วยสงกรานต์ด้วยอีกต่างหาก
ครับ
และอีกอย่างนึงก็คือจะมีถุงเลไปด้วยแล้วไม่กินคนเดียวกินคนเดียวไม่สนุกไม่อร่อย
ต้องกินกับ
ต้องกินกับหลายๆคนคือกินไปด้วยแล้วก็เดินแจกไปด้วย
มันจะ
แบ่งปันความ
เหมือนกับว่าแบ่งปันความสนุก แล้วก็จะมีเพื่อนเนี่ยมาแจมตลอด
คือเหมือนกับว่าเวลามีเพื่อนเนี่ยเอาเวลามาทะเลก็ต้องมีเพื่อน
ใช่
เลก็เป็นเพื่อนของเราเหมือนกัน
ใช่แล้วครับ
ในการทำให้บรรยากาศทุกที่มันสนุกสนานขึ้นมาได้
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาถามนิดนึงดีกว่าพี่โป้ง
ใช่
ว่าทั้งสองมีสไตล์การทานเลเนี่ยที่แปลกไม่เหมือนใครเนี่ยมีแบบไหนกันบ้าง
อย่างของบางคนเนี่ยเขาจะเอาแบบว่าลาบเลยนะลาบแบบลาบไก่ห ลาบหมูเนี่ยแล้วก็เอาเลเนี่ยตักมาแล้วกินโอ้โหอร่อย
ครับผม ฮะ โอ้อร่อย
เป็นเหมือนสเปน
เป็นสเปน
ใช่ไหมอาหารเม็กซิโก
เหมือนทาโก้
เม็กซิโก
เหมือ
ทาโก
นเวลาเราแบบ พวกซาลซ่าอะไรอย่างงี้แล้วแบบตบลงไป
ใช่นะครับน้องญาญ่าล่ะมีการแบบว่าทานเลแบบวิธีแปลกใหม่แบบไม่เหมือนใครไหม
ใช่ครับ
จริงๆหนูมีวิธีหนึ่งมันอร่อยมากเลยค่ะ
อะไรคะ
ยังไงฮะยังไง
พี่เร่มนึกตาม
ยังไงิ ยังไงคะ
แต่มันอาจจะไม่สวยงามมากนะคะกินที่บ้านจะดีกว่า
โอ้โห ถ้ายาย่าทานได้เนี่ยที่เหลือด้านล่างเรียกได้ว่ากินได้จริงๆครับผม
ใช่ ใช่
นะฮะ
ครับผม
คือปกติทุกคนจะกินทีละชิ้นใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่รับ
แต่อันนี้ถ้าเราหยิบมาเยอะๆแล้วก็เรียงเรียงเรียงแล้วก็
อ๋อเรียงก่อนโอ
อ๋อคือเรียงเป็
้
เหมือนเลแสกเหมือนเลแสก
นชั้นๆ เหมือนเลแซกแบบนี้
แล้วมีวิธีคือเคี้ยวได้ค่ะแต่ขอให้อมให้มันแบบนุ่มๆนิดนึง
อ๋อ
อ๋อ ลักษณะเอาเลเข้าไปแล้วเอาน้ำลายแตะให้ยุ่ยก่อน นะครับ
แล้วเสร็จแล้วอมนิดไว้อมทิ้งไว้หน่อยแล้วแบบ
แล้ว
ฮะ
ค่อยๆเอาเพดานบดลงมา
ครับผม
ถูก
โอ้โห
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สุดยอด
ใช่ไหม
แล้วมันจะได้ถึงรสชาตินะคะ
ใช่
ใช่
แล้วมันจะมีความรสชาติที่จากเลเนี่ยซึมเข้าไปในกระพุ้งแก้ม
สุดยอด
โหขอบอกว่าที่สุดอ่ะ
โดยเฉพาะที่เพดานปากด้านบน
นะครับ ใช่ใช่
จะมีเลอยู่หนึ่งแผ่น
แล้ว
เข้าไปง้างติดอยู่ข้างบน
ใช่
นะครับผม
แล้วหลังจากที่มันติดเสร็จปุ๊บมันจะครีมมี่ป่ะไปซื้อกินกันเลยดีกว่า ครับผม
ก็ลองทานดีนะฮะลองทานดูทานแบบว่าเป็นสแต็กแบบนี้เป็นชั้นๆอาจจะได้รสชาติหรือว่าถ้าน้องณเดชน์ชอบรสลาบก็อาจจะทาเป็นชั้นๆเลยคล้ายๆแบบแซนด์วิชอย่างนั้นนะ
แม่ ทนไม่ไหว ครับ ให้มันเป็น layer
ใช่
ถูกต้อง
ทำเป็นเหมือนใส่ยัดไส้เป็นแบบ
ครับผม ใช่
อันนี้ก็อร่อย
แฮมเบอร์เกอร์อย่างนี้ใส่เข้าไป
ของน้องญาญ่าไปแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าเท่านี้เลย
ให้
เอาเท่านี้เอาเท่านี้
ทานเป็นชั้นๆ
เท่านี้ก่อน
เหลือไว้ให้พี่ปะ
ณเดชน์อ่ะณเดชน์มีแปลกๆไหม
ฮะ ก็คิดว่าแบบว่าจะเอาเลมารวมๆกันทุกรสชาติ
อ๋อทุกรสชาติ
mix ใส่อยู่ใน bowl ใหญ่
ใส่อยู่ใน bowl ใหญ่ใส่ใน
mix
bowl ใหญ่แล้วอาจจะแบบว่าทำเป็นสลัด
ครับ โอ้โห
ก็แทนที่จะใส่ขนมปังนะ
เฮ้ยดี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 
ใส่ผักมะเขือเทศแล้วก็ใส่
ฮะ
โอ้ดี
ซอสแล้วแต่คนจะชอบซอสแบบไหน
มันได้ดิ
โอ้อิ่มดิ
แล้วก็คลุกเข้ากัน
เพราะว่าเราจะเอาเลเนี่ยไปแทนเบคอนไง
ใช่
เพราะเบคอนมันจะกรอบๆถูกป่ะ
ครับครับ
ใช่ฮะ
เราก็จะเอาเลใส่ก่อนเอาผักสดใส่แล้วก็น้ำสลัดราด
อันนี้คือไม่มีรสชาติเดียวด้วยมีแบบว่า10รสชาติเลยไง
โอ้โห
โอ้โห ลองไปทำที่บ้านดูนะฮะนี่
เนี่ยละคะ
work มากเดี๋ยวพี่เชาจะลองกลับไปทำดู
เวลามีแบบว่าเพื่อนๆมาหาที่บ้านหรือว่ามีงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่เงี้ย
ไม่ต้องไปซื้อ
จบ อันนี้ก็เรียกว่าแค่ชงน้ำอร่อยๆส่วนของหนักเรามีแล้วคือเร
ใช่ครับผม
ใช่
ถามณเดชน์กับญาญ่านะครับว่าปีนี้เนี่ยเรจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้าง
นี่แหละที่เราอยากทราบจะได้ติดตามน้องทั้งสองไปได้
นี่แหละ ครับ
จริงๆอยากจะมาเปิดให้ดูวันนี้เลยด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าแคมเปญใหม่นี้บอกเลยว่าน่ารักอบอุ่นแล้วก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
อะไรครับแบลลี่ จริงเหรอ
ครับผมเพราะฉะนั้น
ๆครับผมต้องบอก
จริงๆค่ะ
แล้ว ให้ทุกคนติดตาม
ใช่ครับอยากจริงๆอยากจะมาให้ดูอยากจะพูดเลยด้วยซ้ำแต่ว่าขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเป็นอะไรที่อยากจะเซอร์ไพรส์
โอ้ย
มันเป็น
กับทุกคนมากเลย
แล้วถ้าสมมติว่าทุกคนอยู่ในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยที่จะได้เจอน้องณเดชน์ไหมฮะ
เจอครับ
เจอแน่นอนเอาล่ะรับรองว่าจะส่งความสุขคุณนะทั่วประเทศเลย
โอ้โห ใช่ ก็นี่แหละเหมือนกันแบบเวลาเราแบบว่าแอบมีความรักกับแฟนกุ๊กกิ๊กบอกไม่หมดเนี่ยมันลุ้นใช่ไหม
ถ้าบอกหมดเดี๋ยวรู้หมดมันจะไม่สนุก
ใช่
นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวติดตามนะความสนุกสนานกับน้องณเดชน์กับน้องญาญ่ากับปีนี้กับเลย์ Summer Beach นะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ถูกต้อง
ครับ เอาล่ะและที่สำคัญคือวันนี้ทั้งสองมาเดี๋ยวจะมีอะไรอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ด้วย
ใช่แต่ว่าตอนนี้นะครับนอกจากทางด้านการเป็นพรีเซนเตอร์กับเลย์แล้วนะครับน้องๆก็ยังมีผลงานให้ได้ชมกันอีกเยอะด้วย
ตอนนี้เลย
ซึ่งรู้สึกหนังเข้าไปแล้วด้วยใช่ไหม
คู่กรรมครับคู่กรรมก็เข้าไปแล้วตั้งแต่วันที่ 4 แล้วครับ วันนี้เป็นวันที่ 4เหมือนกันนะฮะเป็นวันที่ 4 ของการฉายหนังครับ
ใช่ครับผมอยากฟังอ่ะมันจะมี motto คำหนึ่งอ่ะ
ฮะ
คุณมีอะไรนะ
คุณมีเหตุผลของคุณ ผม
เอาแบบในหนังเลยเอาแบบในหนังเลย
พี่ขออนุญาตญาญ่าเล่นเป็น
อังสุมา
อังสุมาลินหน่อยได้ไหมเพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้ทำไมไม่ให้ญาญ่าเป็น
ใช่
มันจะเข้ากันมากเลย
แต่ว่าอันนี้คือที่แรกเลยนะ
ที่แรก
ที่แรกเลยนะ
เพราะว่าหลายคนอยากจะเห็นคู่นี้ได้แสดงด้วยกันนะฮะที่แรกที่คุณได้ดูแบบนี้
อยากเห็นไหมครับ ไม่ดังพอเลยอ่ะ
อยากเห็นไหม อยากเห็นไหม โอเค
เฮ้ยใจเย็นเชา
ทำไม
เดี๋ยวแม่จะยืนแล้วอีกแป๊บนึง
ขอโทษแม่ใจเย็นนะแม่ใจเย็นนะครับผมอันนี้แม่ขึ้นมาเชียร์หรือว่าแม่กำลังไม่มีอากาศหายใจครับ
ห่วงไขข้อแม่ด้วย
ครับผมเพราะเห็นแม่กระวนกระวายอยู่
ซีนนี้อังสุมารินง่ายมาก
ง่ายมาก
เพราะอังสุมารินนั่งฟังเฉย
อ๋อ
นั่งเฉยเลย
แต่ว่าต้องแสดงสีหน้าอารมณ์นิดนึงแล้วกันอ่ะพี่ขอให้น้องญาญ่าสวมเป็นอังสุมาริน
เธอเป็นอังแล้ว
เธอเป็นอังสุมารินแล้ว
ทำไมอ่ะ
เป็นคน
พี่ณเดชน์เริ่มเลยค่ะเอาเลยค่ะ
พี่ณเดชน์เริ่มครับ
5 4 3 2 action
คุณมีเหตุผลของคุณ ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว ดูอย่างนี้ยังไม่อินเข้าไปดูในโรงหนังบอกเลยตรงนี้
แป๊บนึงนะคะหนูฟังพี่ณเดชน์ครึ่งหนึ่งแต่ก็ฟังคนนี้อีกครึ่งหนึ่ง
อะไร โอ้ยเพลงนั้นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเพลงใหม่แล้ว
เขาเปลี่ยนเพลงใหม่แล้ว
เพลงชื่อว่าอังสุมาริน
น้องณเดชน์ร้องให้ฟังหน่อยสิ
หรือว่าฮิเดโกะ
เพราะว่าพี่เปิดที่ขึ้นอ่ะพี่นึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้หล่อน่ารักตลกร้องเพลงเพราะอีกว่ะ
ใช่ คือพวกพี่จะไม่มีพื้นที่ยืนกันอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
ขอให้มาจุติบนโลกมนุษย์แค่คนนี้คนเดียวพอเถอะพ่อ
ใช่ใช่
นะครับผมตรงนี้เป็นเพลงที่ร้องได้เพราะมากๆเลยทีเดียว
ใช่นะครับเอาเวอร์ชันภาษาไทยหรือญี่ปุ่นดี
ญี่ปุ่นไม่น่าจะรอด
ญี่ปุ่นไม่ได้จะรอด
ญี่ปุ่นเขาแบบว่าดูสูงส่งมากผม
ได้
ครับผม
ก็เอาท่อนแรกแล้วกันนะ
ฮะ
คงไม่มีทางใช่ไหม ให้เธอยอมรับใจที่ฉันมี
ฮิเดโกะ
ครับ
ขอโทษอะไรอะพอฮิเดโกะเลยฮิเดโกะหายเลย
ฮิเดโกะหายเลย
คงไม่มี อ้าวเงียบ
เงียบเลยเงียบเลย
โอ้โห ดูสิ
อย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ
เยี่ยม
ที่เคยได้พบและรักเธอเกินใคร ฉันนั้นก็พร้อมแม้ต้องตายจากไป
เยี่ยม
แต่จะยังมันคงกับวัน
เยี่ยมมาก
รู้ว่าเธอ ลังเลอยู่ใช่ไหมคงไม่มีคำใดๆที่ใจจะเรียกร้อง หากว่าเธอเพียงจะเข้าใจ ก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว จากวันนี้ โอ้โหชอบมากเลยอ่ะเนี่ย